แกงมัสมั่นไก่ วัตถุดิบ พริกแกงมัสมั่นทำเก็บไว้ใช้เอง เตรียมต้มมันฝรั่งไว้ให้คุณลุง ขั้นตอนแรก ตั้งกระทะใส่กะทิ กะทิเดือดเริ่มแตกมัน เติมพริกแกงลงไปผัด ผัดจนพริกแกงหอม เติมกะทิที่เหลือลงไป กะทิเดือดใส่ไก่ลงไป ตามด้วยเครื่องเทศที่เตรียมไว้และถั่วลิสงคั่ว ปิดฝาหม้อต้มทิ้งไว้ด้านละ 20 นาที ครบ 20 นาที กลับไก่อีกด้านลง ต้มต่อจนกว่าไก่จะสุก ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ปรุงได้ตามใจชอบ ลดไฟอุณหภูมิต่ำลง ตุ๋นจนกว่าไก่จะนิ่มดี คนสุรินทร์ทำมัสมั่นไก่ พอจะไหวไหมเอ่ย คุณต้องการคำบรรยายภาษาอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ต่อให้เพื่อน ถ้าชอบคลิปกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบสวัสดีค่ะ